สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมคลิปวิดีโอของฝนนะคะ วันนี้ฝนจะมารีวิวเจ้า Ranger ตัวนี้เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น XLT นะคะ ราคาเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาราคาจะอยู่ที่ 844,000 บาทนะคะ ลูกค้ามาดูกันเลยว่าฝนแต่งอะไรให้ลูกค้ามั่งนะคะ ค่ะ เริ่มจากตัวนี้เลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้า FORD นะคะ สีดำตัดขอบสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีคำว่า Ranger ตัวอักษรอะคริลิกตัวนี้ให้ด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีในส่วนของไฟนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ 3 จุด 3 ดวงตรงนี้นะคะ ค่ะ ถัดมาด้านบนค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของสกู๊ปหน้านะคะ ตัวกลางดำด้านนะคะ ทรงสูงที่ฝนแต่งให้ลูกค้านะคะ ด้านข้างก็จะมีในส่วนของชุดครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านค่ะ ถัดมาด้านนี้เลยก็จะเป็นในส่วนของซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ อันนี้ฝนเปลี่ยนแม็กให้ลูกค้าเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ ลูกค้าพร้อมยางค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นครอบแก้มนะคะ สีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ ครอบกระจกนะคะ ด้านบนก็จะมีในส่วนของราวหลังคาที่ฝนเพิ่มให้ลูกค้านะคะ ฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกขนาดของเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ ว่าจะเอาเป็น 60 หรือว่า 80 นะคะ อันนี้คือลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ด้านนี้ก็จะมีในส่วนของเบ้ากันรอยนะคะ ที่ฝนใส่เพิ่มเติมให้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะใส่เป็น roll bar วายแท็ก นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะใส่เป็น roll bar วายแท็ก หรือว่าจะเป็น roll bar เหล็ก 4x4 นะคะ แต่ลูกค้าท่านนี้เลือกที่จะแต่งเป็น วายแท็ก ค่ะ ลูกค้าสังเกตเห็นข้างๆไหมคะ อันนี้ฝนจะมีลายสติกเกอร์ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้ามีลายในใจนะคะ สามารถส่งมาให้ฝนสั่งช่างทำให้ได้ค่ะ ด้านหลังตัวนี้ก็จะมีในส่วนของครอบไฟท้ายสีดำด้านเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ฝนก็จะเพิ่มให้นะคะ เบ้ามือจับฝาท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะคะ ว่าฝนเพิ่มอะไรให้ลูกค้ามั่ง ภายในตัวนี้นะคะ จากเดิมจะเป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้ฝนเพิ่มให้นะคะ ก็คือจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำด้ายแดงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นสีไหน มีสีดำ สีแดง สีเทา สีน้ำเงินนะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนให้นะคะ ตัวนี้ XLT นะคะ จะมาในรูปแบบของหน้าจอ 8 นิ้วนะคะ นี่ด้านข้างอันนี้เราก็เปลี่ยนให้นะคะ เป็นไงบ้างคะลูกค้าสำหรับเจ้า Ranger XLT ตัวนี้นะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะออกรถฟอร์ดป้ายแดงกับฝนนะคะ สามารถติดต่อฝนได้ที่เบอร์ 083 นะคะ 251 4433 หรือว่าจะแอดไลน์ฝนได้นะคะ เดี๋ยวฝนทิ้งไลน์ไว้ให้นะคะ ทิ้ง ID ไลน์ไว้ด้านข้างให้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แต่ว่ามีงบน้อยอยากจะใช้รถนะคะ อย่าเพิ่ง นี้นะคะ ก็คือสามารถติดต่อฝนเข้ามาได้เลยนะคะ ก็คือขอคำแนะนำปรึกษาฝนได้นะคะ อันนี้ฝนมีส่วนลดให้พร้อมชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เป็นไงบ้างคะสำหรับเจ้า Ranger XLT ตัวนี้วันนี้ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะคะ